สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็แวะมาทักทายกันเวลาเช้าอีกแล้วนะคะ วันนี้เช้าวันเสาร์นะคะ ตามเวลาของประเทศอเมริกานะ ถ้าประเทศไทยก็น่าจะค่ำๆเนาะ ค่ำๆแล้วนะคะ ก็ เอ่อวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูดอกกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายใบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ใบจะแบบ ก็ดูว่าเหมือนไม่สมบูรณ์นะหน่องกะว่าเดี๋ยวจะขุด น่าจะ ไม่รู้ว่าขุดเขาจะรอดไหมเดี๋ยวต้องดูแต่ส่วนใหญ่เขาจะทนไงอันนี้เป็นกุ้ยช่ายที่ต้นกุ้ยช่ายที่หน่องได้มาจากเอ่อพี่แหม่มนะคะ คนไทยที่อยู่ในออโรรานะคะพี่เขาน่ารักมากเขาก็ขุดต้นกุ้ยช่ายมาให้หน่องแล้วก็แบบว่า คือเราก็ปลูกแล้วก็เอามาลงลงดินอะลงในในพื้นเอ่อเอ่อสวนหลังบ้านนะคะไม่ใช่แปลงผักที่ทำไว้โดยตรงไงเหมือนกับดินไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เนาะ อ่าดูใบสิใบค่อนข้างจะเล็กนะคะใบเล็ก ใบไม่เต็มเหมือนกับที่เราซื้อตามตลาดนะคะ ที่นี่นะคะเวลาที่เอ่อจะจะไป เอ่อจะไปซื้อที่ตลาดเอเชียจะเป็นที่ที่ไกลบ้านหนองมากๆกุ้ยช่ายเขาก็จะมีขายแล้วดอกกุ้ยช่ายเขาก็จะแยกต่างหากอย่างวันนี้นะคะดอกกุ้ยช่ายออกมาเยอะเยอะมากๆเลยอะค่ะน่าจะผัดได้สักหนึ่งจานนะ นี่ค่ะ <laughs> เออเมื่อวานยังไม่ได้ยังไม่ได้จัดการกับเมนูพริกพริกหวานของเรานะคะสวีทบานาน่านะกำลังคิดว่า เอ่อมีเพื่อนๆแนะนำมาว่าผัดใส่ขิงใส่ไก่น่าจะนัวอร่อยเนอะอืม ประมาณว่า <laughs> เป็นอาหารที่มีประโยชน์สำหรับการดูแลสุขภาพด้วยนะคะขิงนะคะผัดขิงเนาะ ดูสิเนี่ย เดี๋ยวน้องจะตัดไป น้องมีตับหมูนะคะเดี๋ยวเราไป เตรียมมื้ออาหารที่เป็น ผัดดอกกุ้ยช่ายใส่ ตับหมูนะคะ นี่นะคะ เยอะมากเยอะมากพอกินสำหรับหน่องนั่นแหละแต่ถ้าเขามีใบที่ใหญ่ๆคิดว่าดอกก็น่าจะใหญ่กว่านี้อันนี้ลำดอกลำก้านไม่ถือว่าอวบสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ พอได้เพราะว่าเราก็คือ ไม่ได้บำรุงอะไรมากได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ นี่ค่ะเสียดายมากปีที่แล้วหน่องลงเอาไว้ในกระถางอีก สามหรือสองกระถางใหญ่เนาะ แล้ว พืชที่เขาจะกลับมาทุกๆปีอะลงในกระถางก็คือมัน มันไม่กลับมาเหมือนรากเขาไม่ ไม่สมบูรณ์นะคะรากเขาก็ไม่กลับมาเติบโตแล้วก็ไม่เรียกว่ามันก็ไม่ขึ้นมาอีกเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะถ้าใครอยากจะปลูกพืชแบบที่กลับมาทุกปีอย่างกุ้ยช่ายอย่างตำลึงนะคะ เอ่อหรือว่าเอ่อต้นที่เป็นพวกเอ่อใบมิ้นท์นะคะ ให้ลงแปลงผักไว้เลยค่ะ ลงไว้เลยเขาก็จะแบบ มาในทุกๆรอบปีแล้วก็มาให้เราได้เก็บกิน เรียกว่าปลูกครั้งเดียวคุ้มคุ้มมากค่ะ แค่ดูแลในทุกๆรอบที่เขา กลับมานะคะ ก็วันนี้ก็แวะมาทักทายกันเท่านี้นะคะ สุขสันต์วันเสาร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ